ความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่สมัครสอบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจครับ แล้วก็ความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านหาตำราหาความรู้ ในลักษณะงานที่ในเชิงของข้อสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ท่านโชคดีนะครับที่มันเจอคลิปนี้ของพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในเรื่องของความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คำถามที่หนึ่งถามว่า หน้าที่หลักที่เป็นหัวใจสำคัญของ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ตรงนี้ครับ ว่าหน้าที่หลักที่สำคัญที่สุดของผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยในด้านวิชาการคืออะไร ท่านที่ กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้ไม่พลาดที่จะชมคลิปนี้จนจบแล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับ หน้าที่หลัก ของผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนที่มีราคาแพง เป็นหน้าที่หลักของไหม นะครับ ตัวเลือกที่สองครับบอกว่าบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับการพัฒนาตามวัยเอออันนี้ดีหน่อย ตัวเลือกที่สามครับการทำหน้าที่สอนแทนครูทุกคนในทุกวันเหมือนกับมี ท่านอยู่คนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทุกหน้าที่ทุกอย่างหรือ การออกกฎระเบียบที่เคร่งครัดสำหรับเด็ก ตีโจทย์ให้แตกครับ คำถามเขาถามถึงหน้าที่หลักที่สำคัญที่สุด ของผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในด้านวิชาการนั่นก็คือการบริหารจัดการหลักสูตร สถานศึกษาให้สอดคล้องกับการพัฒนาตามวัย ในข้อที่หนึ่งตอบตัวเลือกที่สองครับ ในข้อที่สองครับ ในด้านของการบริหารงานบุคคลท่านจะเลือกวิธีการใดในการส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร ถ้าถามว่าในด้านของการบริหารงานบุคคลเนี่ยท่านจะเลือกวิธีการใดในการส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร หนึ่ง การตำหนิผลงานต่อหน้าผู้อื่นเพื่อเป็นบทเรียน ท่านนึกถึงความเป็นจริงครับถ้าหากว่าท่านไปถูกตำหนิ ต่อหน้าคนอื่นตำหนิรู้ว่าครับตำหนิเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มันมันมีความรู้สึกเชิงลบไปอยู่แล้ว และยังไปตำหนิต่อหน้าผู้อื่นอีกเนี่ยนะครับก็ถือว่า ลบๆอ่ะนะครับ ตัวเลือกที่สองครับมอบหมายงานหนักให้เฉพาะคนที่ทำงานเก่ง ในการเป็นผู้บริหารในการเป็นผอ.ศูนย์เนี่ย ในเรื่องของการมอบหมายงานท่านจะต้องมีทักษะ ในการมอบหมายงาน ตามความถนัดของลูกน้องของท่านนะครับ โดยเราต้องเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ put the man on the right job การมอบหมายงานให้ตรงตามศักยภาพของคนให้ตรงตามความสามารถของคน ใครมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ท่านต้องใช้วิธีการในการมอบหมายงานที่ เรียกว่า put the man on the right job ก็คือการมอบหมายงานตามความถนัดของของแต่ละคน ก็เป็นวิธีการที่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้อง ใช้วิธีการในการบริหารแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกที่ สามครับ บอกว่าส่งเสริม ให้บุคลากร ได้รับ การอบรมแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เขาจะระบุเอาไว้เลยครับในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งว่า ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งก็จะบอกว่า ท่านจะต้อง มี ทักษะอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง อย่างต่อเนื่อง งั้นในคำตอบในข้อนี้ ตัวเลือกที่สามนะครับก็คือการส่งเสริม ให้บุคลากรได้รับการอบรมแล้วก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นคำตอบที่ดีที่สุด ของคำถามนี้ที่ถามว่าในด้านของการบริหารงานบุคคลเนี่ยท่านจะใช้วิธีการในการ ส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรอย่างไร ตอบตัวเลือกที่สามครับ ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรมและก็การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นะไม่ไปตำหนิไม่มอบหมายงานหนักไม่เพิ่มเวลางานนะครับในข้อที่สองตอบตัวเลือกที่สาม ในคำถามที่สาม ในคำถามที่สาม ถามว่า หากเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยกับเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสิ่งแรกที่ท่านจะทำเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร เป็นคำถามที่ ที่ดีมากเลยนะครับว่าเมื่อเกิด เหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นเป็น เป็นเหตุการณ์เล็กน้อยนะเป็นเหตุการณ์เล็กน้อย แล้วคำถามก็ถามว่าแล้วท่านจะทำ อย่างไร ในข้อนี้นะครับ มาดูตัวเลือกครับว่าท่านจะทำอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งครับ รีบหาคนผิดมาลงโทษทันทีอ้าวเอาตัวเองรอดนี่หว่าใช่ไหม หาคนผิดมาทางมาลงโทษ ไม่ใช่หลักการของการเป็นผู้นำ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ก็คือท่านก็เป็นเป็นผู้นำเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นหัวหน้างานเมื่อเกิดความผิดพลาด ในการทำงาน ท่านจะต้อง ไม่หาคนอื่นมารับผิด ท่านจะต้อง กล้าที่จะรับทั้งผิดทั้งชอบ เรียกว่า รับผิดชอบ ในข้อที่หนึ่งตัวเลือกที่หนึ่งตัดทิ้งนะครับ ตัวเลือกที่สองยิ่งไปใหญ่เลย ปิดบังข้อมูลไม่ให้ผู้ปกครองทราบ เพื่อรักษาชื่อเสียง การปิดบังข้อมูลไม่ให้ผู้ปกครองรู้ เป็นวิธีการที่ปกปิด เมื่อ ผู้ปกครองรู้ภายหลังเนี่ยยิ่งจะทำให้ ขาดความน่าเชื่อถือ ในการทำงานของท่านรวมไปถึงตัวท่านด้วย เราจะไม่รอจนกว่าหมดเวลาเรียนค่อยปรึกษาครูเวรอันนี้ไม่ใช่นะครับ คำตอบที่ดีที่สุดในในข้อนี้ในข้อที่สามเนี่ยนะครับก็คือจะต้องเลือกคำตอบว่าประเมินสถานการณ์ ในการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับแล้วก็แจ้งผู้ปกครองตามจริงอันนี้ต่างหากครับที่เป็นการเปิดเผยโปร่งใส นะครับที่ทำให้สร้างความน่าเชื่อถือ ต่อ องค์กรต่อหน่วยงานแล้วก็รวมไปถึงต่อตัวท่านด้วยนะครับในข้อที่สาม ตอบตัวเลือกที่สามนะครับเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ดูข้อที่สี่ครับ ในการจัดสภาพแวดล้อมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการ ควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรก ในเรื่องของการ จัดสภาพแวดล้อม ในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับ ท่านต้องเกิดความปลอดภัย แล้วก็สุขลักษณะที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วย ในข้อที่ สี่ตอบตัวเลือกที่สาม ในข้อที่ห้า การบริหารงบประมาณท่านจะยึดหลักเกณฑ์ใดเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ในเรื่องของการบริหารงบประมาณตัวเลือกที่หนึ่งครับบอกว่าตัดสินใจใช้จ่ายเพียงลำพังเพื่อความรวดเร็ว ไม่ได้นะครับอันนี้คือผิดคำว่าเพียงลำพัง นะครับ การจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ตรวจสอบได้และก็เป็นไปตามระเบียบพัสดุอันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุด การเลือกซื้อจากร้านคนรู้จักเพื่อให้ได้ส่วนลดส่วนตัวอันนี้ท่านกำลังแสวงหาประโยชน์ส่วนตนผิดกติกา ไม่เปิดเผยข้อมูลการเงินให้ผู้อื่นทราบอันนี้ท่านปกปิด ไม่โปร่งใสซึ่งหลักในการจัดซื้อจัดจ้าง ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล แล้วก็ความคุ้มค่าด้วย ในข้อที่ห้าตอบตัวเลือกที่สอง ในคำถามที่หก ในเรื่องของการสร้าง ความสัมพันธ์ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กับชุมชน ท่านจะเริ่มต้นอย่างไร การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกับชุมชนเป็นเรื่องสำคัญครับท่านจะต้องสามารถที่จะทำงานร่วมกับชุมชนอยู่กับชุมชนให้ได้ ไม่เรียกเก็บเงินบริจาคจากคนในชุมชนทุกเดือนอันนี้ผิดหลักครับไม่ใช่วิธีการสร้างความสัมพันธ์นะครับ อาจจะมองว่าเออทำให้คนเข้ามารู้จักกับท่านมาบริจาคในทุกๆเดือนไม่ใช่ครับ ต้องเปิดโอกาสให้ผู้นำชุมชนและผู้ปกครองเนี่ยมีส่วนร่วมในเรื่องของข้อเสนอแนะในการพัฒนาศูนย์อันนี้ต่างหากครับที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด จะมีคณะกรรมการบริหารศูนย์ ที่มี ตัวแทนของผู้ปกครองมีตัวแทนของเด็กแล้วก็มีผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมนะครับ ในข้อที่หกตอบตัวเลือกที่สอง ในคำถามที่เจ็ดครับ มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเช่นโรคมือปากเท้ามักจะเกิดขึ้นกับเด็กนะ ท่านจะตัดสินใจอย่างไร นี่ท่านจะมีวิธีการในการบริหารสถานการณ์แบบนี้อย่างไรหนึ่งเปิดเรียนตามปกติเพื่อไม่เสียเวลาเรียน สอง ปิดห้องเรียนที่มีการระบาด ทำความสะอาด Big Cleaning แล้วก็รายงานหน่วยงานสาธารณสุข สาม ให้เด็กที่ป่วยมาเรียนได้แต่แยกโต๊ะนั่งก็ไปเรียนอยู่ในห้องเดียวกันนะ มันก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้ออยู่ดี ไม่ทำอะไรเลยจนกว่าเด็กจะหายเองอันนี้ท่านไม่เกิด พฤติกรรมที่แสดงถึงความเป็นผู้นำของท่านใดๆเลย ผิดหลักการเลยนะครับ ในข้อที่เจ็ดเนี่ยต้องตอบตัวเลือกที่สองครับปิดห้องเรียนที่มีการระบาดทำความสะอาด Big Cleaning แล้วก็รายงานหน่วยงานสาธารณสุขนี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ในคำถามที่แปดครับ การนิเทศการสอนของครูใน ศูนย์ ผู้อำนวยการควรมีลักษณะของการนิเทศ แบบใด ในข้อนี้ ในของการนิเทศถามว่าคนที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยต้องมีพฤติกรรมในการนิเทศอย่างไร ในข้อที่แปดเนี่ยจะต้องบอกว่า ให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในข้อที่แปดตอบตัวเลือกที่สามครับ ในข้อที่เก้าครับบทบาทของผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับในการส่งเสริมโภชนาการของเด็กเนี่ยท่านจะทำอย่างไรอาหารกลางวันของเด็กนะครับ ท่านจะต้องควบคุมดูแลรายการอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานในข้อที่เก้าตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่สิบในเรื่องของคุณธรรม ข้อใดที่ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กควรที่จะยึดถือเป็นลำดับแรก สิ่งที่ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กควรที่จะยึดถือที่จะปฏิบัตินะครับ ก็คือในเรื่องของการแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตา มีความเป็นธรรมต่อบุคลากรแล้วก็ต่อเด็กด้วยนะครับ นี่คือ ตัวอย่างข้อสอบในเรื่องของความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบในชุดนี้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เรียกว่าผอ.สพด ในกลุ่มไลน์นี้นะครับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับ ในประกาศเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะครับ ที่จะต้องรู้วันเวลาสถานที่ในการสอบ นั้น ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการเป็นผู้ที่จะสอบได้ในรอบนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปกับพี่วุฒิและเพื่อน และท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบในชุดนี้ เป็นแบบทดสอบ Google Form ท่านทำเสร็จกดส่งกดดูคะแนนว่าท่านมีความเข้าใจในความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วหรือยังอย่างไรนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะ แต่คนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ ก็จะเป็น YouTube ไม่เป็นสาธารณะลิงก์รับกลุ่มปิดแยกตามตำแหน่งระดับสังกัดด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ